เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งออกตรงเลขท้ายรางวัลที่1 517 3ตัวเน้นๆผู้สื่อข่าวรายงานว่างวดประจำวันที่1กรกฎาคมมีเลข3ตัวท้ายไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งสาวใบ้หวยคนดังในโลกออนไลน์ได้ไลฟ์จุดธูปเลขปู่เพื่อเป็นแนวทางให้กับคอหวยโดยเจ้าตัวจะจุดธูปเป็นประจำทุกงวดว่ากันว่าคอหวยจะจับจ้องเลขธูปเป็นพิเศษเนื่องจากแม่นยำและให้โชคอยู่บ่อยครั้งโดยเลขธูปก่อนหน้านี้ได้เลข175ซึ่งตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1 517ทั้ง3ตัวเพียงแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น